วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร พร้อมด้วยนางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์พี่สาว และนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์เดินทางมายังเรือนจำคลองเปรม เพื่อเยี่ยมอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร พี่น้องประชาชนที่รักอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร มารอให้กำลังใจครอบครัวชินวัตรอย่างอบอุ่น มาฟังเสียงกันค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ท่านนายกคะวันนี้เอาเจ้าเป็นยังไงบ้างเหรอเขตไหนกันเนี่ย
อยู่ไม่สวยเจ้า เจ้าเขตสองเนาะ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
พี่เอ็มบอกแล้วว่าว่ามี
ท่านนายก
เชียงรายมา ค่ะขอบคุณมากเลย
ท่านนายกครับรุ่นใหม่และยังเป็นกำลังใจให้ท่านนายกเสมอ
ขอบคุณนะครับ
ครับ